สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโค้ชว่านนะคะ เรากำลังจะมาทดลองใช้ดาราลิปเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มยกกระชับใน ห้า นาทีเพียง
ใช้ได้ ใช้ได้จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ โปรดิวเซอร์ยุงไม่เชื่อหรอคะว่ายกได้ ห้า นาทีจริงๆ
ประเด็นคือเราก็เห็นผู้หญิงมาทำกันบ่อยๆพี่เองเป็นคนไม่ใช้แล้วก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบนี้มันได้ด้วยเหรอ
ค่ะ งั้นพี่ท้าไหมคะ
พี่รู้สึกว่าสินค้ามันคือปกติพี่ทำวิดีโออะโปรโมทอะพี่จะไม่ทำหลอกคนดูทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่าไอเนี้ยใช้ได้จริงเปล่า
ค่ะ อืม งั้นพี่โปรยุงรับคำท้าไหมคะ
ถ้าสินค้าชิ้นเนี้ยพี่ใช้แล้วพี่ไม่เห็นผลพี่ขอไม่ตัดต่อนี้ได้ไหมได้ป่ะรับเงินอย่างเดียวรับเงินอย่างเดียว
ได้ ได้ชัวร์แล้วถ้ามันได้ผลเอาเป็นว่าพี่เลี้ยงข้าวว่าดีกว่า
โอเค ได้พี่ยอมเป็นสามีหนูเลย โอเคป่ะโอเคป่ะ
<laughs> จัดไป
มารับคำท้าฮะมา
รับคำท้ามาเชิญเลยค่ะเอาจริงๆเลย
อ่ะจริงๆเลยมา ถ่ายเลยถ่ายเลยพี่น้องถ่ายเลย
มาไปพี่ดิซ่าวันนี้เดี๋ยวขอลองโปรยุงก่อนคนที่ไม่ค่อยเชื่อวันนี้จะได้เห็นกันจะจะโอเคปะอ่ามามาเรามาลองกัน
อยากเจอแล้วเลย มาพร้อมใช้แล้วหน้าพี่จะพังไหมโอเคหน้าเป็นไงบ้างฮะสภาพหน้าพี่
ไม่พัง โอ้สภาพหน้านี่เยินกว่ารถสิบล้อชนกันสิบคันอีกอะแล้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วอะเรา
อายุสี่สิบเอ็ดแล้วจ้ะ
สี่สิบเอ็ด
อืม
น่าจะบวกอีกสักสามสิบปี
แก่เหรอ
คือแบบดูจากท่าทางแล้วเนี่ยนะคะคือคอลลาเจนหายไปแทบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แล้วดูร่องสิคะเห็นพี่เห็นตีนตรงนี้ไหมคะปกติเขามีตีนกานะคะ
อือฮึ ค่ะ
แต่พี่ยุงนี่เรียกตีนไก่ค่ะ
อ่า โอเคนี่คือหน้าหน้าพี่แบบตีนตีนกามาแล้วใช่ไหม
ใหญ่เกินใจจะทน มาแล้วค่ะ
อือฮึมีอะไรอีกครับ
ร่องลึกของเนี่ยค่ะหน้าผากชัดเจนมากคือปกติเนี่ยเขามีกันนิดหน่อยอายุสี่สิบก็จะมีได้บ้างแต่ของพี่นี่คือเต็มพื้นที่เลยค่ะเต็มหมดเลยค่ะเห็นไหมคะ
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
นี่ท่าทางจะเป็นคนอารมณ์ดีนะคะเนี่ย
อือฮึ
เพราะร่องแบบนี้มันเกิดจากการที่
ยิ้มเยอะใช่ไหมอือฮึ
ยิ้มหัวเราะแล้วรูขุมขนอีกค่ะ
หน้าพี่เคี้ยมากเลยนะคะเนี่ย สามารถช่วยอะไรได้บ้างอืม
พอทาลงไปปุ๊บเขาจะเติมร่องลึก
อืม
เขาจะยกกระชับหน้าขึ้นทันทีผ่านกระบวนการเรียงชั้นไขมันของเราเติมความชุ่มชื้นเพราะว่านี่มีไฮยาลูรอนอยู่สองสายพันธุ์และจะเติมความชุ่มชื้นทันทีเพราะว่ามีว่านหางจระเข้
อือฮึ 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 พูดไปก็เท่านั้นคนอย่างพี่ไม่รู้เรื่องสรรพคุณอะไรทั้งนั้น
คือจะพูดให้เชื่อก็ไม่เชื่อ
อืม
ลองเลยดีกว่า
ลองเลยดีกว่ามามันต้องทำยังไงบ้าง
เราก็เนี่ยค่ะบีบแล้วดูดมาหนึ่งหลอดเลยค่ะหนึ่งหน้าเนี่ยใช้ได้นะคะหนึ่งหลอดก็คือข้างเนี่ยค่ะสามจุดพอไม่ต้องใช้เยอะแยะอะไร
อือฮึ
เป็นคะความรู้สึก
เย็นนะฮะ
ที่มันเย็นนะคะเพราะว่านะคะมันมีสารสกัดรวมกันถึงห้าชนิดในนั้น
อือฮึอือฮึ
อ่าความรู้สึกตอนนี้ทุกคนคะถ้าใครนะคะอยู่ในห้องส่งตอนนี้เห็นเลยว่าสีผิวนะคะเปลี่ยนไปในทันทีเลยนะคะกระจ่างขึ้นเลยนะคะรอยย่นตรงหน้าผากรอยย่นตรงตีนการอยย่นตรงใต้ตารูขุมขนกว้างและก็ที่สำคัญนะคะคอลลาเจนตรงนี้
อืม อืม อือฮึ อืม อือฮึ อืม
ไปหมดแล้วค่ะปกติเนี่ยตรงนี้ผู้ชายเนี่ยค่อนข้างจะแน่นเพราะว่าผู้ชายจะมีโครงสร้างผิวที่แข็งแรงกว่าผู้หญิงเยอะหย่อนคล้อยยากมาก
อืม พี่น่าจะทำงานเบื้องหลังเจอฟงเจอไฟเจอความเครียดเยอะแหละ
อ๋อ เป็นไปได้เพราะว่ามันรู้สึกว่าจะย้อยกว่าคนอายุสี่สิบปกติพี่ยุงรู้สึกยังไงคะ
อืม อืม ก็จริงๆก็รู้สึกปกติแล้วแต่ว่าหน้าด้านนี้น่าจะเย็นๆกว่าเท่านั้นเอง
อืม ห้านาทีเนี่ยเขาจะเริ่มมีกระบวนการในการเรียงร้อยชั้นไขมันที่ย้วยๆอยู่แล้วเขาจะเริ่มเติมความชุ่มชื้น
อือฮึ
และเขาจะเริ่มปรับความกระจ่างใสของผิวขึ้น
อือฮึ
อ่า
เขาบอกกันว่าโบท็อกซ์อ่ะมันจะยิ้มไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันจะมีตัวยาเข้าไปใต้ชั้นผิว
อืมอืม อือฮึอือฮึ
เหมือนไปฟรีซข้างในไว้อะอันนี้คือสวยแบบไม่ต้องพึ่งมีดหมอและที่สำคัญนะมันไม่ได้แค่ความตึงด้วยนะคะ
อือฮึ อืม
ใบหน้าพี่ข้างที่ทาตอนนี้ค่ะขาวกว่าข้างที่ไม่ทาแล้วค่ะ
อือฮึ พี่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว
อ่ะมาดูกัน
ตัดสินกันเลยนะ
พร้อมลืมตาสามสี่ปิ้ง
โอเคได้ฮะพี่ขอใส่แว่นนะมา
เป็นไงคะว้าวไหมคะดูสิคะหางตา
อือฮึ
ร่องรอยหายไปแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้คือที่พี่เห็นเลยนะรอยย่นบนหน้าผาก
อ่า
ไอ้ด้านเนี้ยไอ้ด้านเนี้ยเป็นเส้นๆเลย
ชัดมาก
อืมไอ้ด้านนี้บางลงเยอะแล้วก็ตาพี่ที่ตกเนี่ยยกขึ้นนิดนึงอืมอืมอืมมีอะไรอีกครับที่พี่มองไม่เห็น
อืม ใต้ตาเนี่ยเมื่อกี้มีริ้วมีความช้ำๆตอนนี้เมื่อกี้ปุดๆนิดหน่อย
อือฮึ อือฮึ
ตอนนี้ได้เรียบไปแล้วหางตาตรงนี้ที่มีรอย
อืม
หายไปแล้วถ้าเป็นร่องที่ไม่ลึกมากเขาจะหายในทันทีห้านาทีแต่ถ้าลึกมากๆอาจจะใช้เวลาสามวันเจ็ดวัน
อือฮึ หนูเอาแป้งเปียกหนูเอากาวอะไรมาติดพี่หรือเปล่าขออย่างนี้ได้ไหมไม่เชื่อไหนๆละเอาอีกข้างได้ไหม
เอาอีกข้างหนึ่งเลย
เอาให้แบบว่ามันเท่ากันแล้วพี่ถึงจะเชื่อว่ามันดีจริงมา
ได้จัดไป
มา
โอ้โหข้างนี้เห็นชัดขึ้นเร็วมากสีผิวเปลี่ยนเลยอ่ะ
อย่ามาโม้นะอย่ามาโม้นะ
จริง
ตอนนี้พร้อมยัง
พร้อมค่ะไม่ถึงสองนาทีดูกันดูค่ะร่องลึกหายค่ะ
อืมอืมเออจริงว่ะเออจริงว่ะเออจริงว่ะ
มันตื้นขึ้น
มันตื้นขึ้นมันบางขึ้นมันก็ยังเหลือแหละแต่มันบางขึ้นเยอะเลยอืมอืมตามันยกขึ้นมาเลยทีมงานเฮ้ยกูเป็นไงบ้างหนุ่มขึ้นป่ะเอาความจริงโอเค
ตื้นขึ้นเลยค่ะ ตื้นตื้นตื้น เป็นไงคะคราวนี้
เมื่อกี้พี่สบประมาทสิ่งนี้เอาว่าพี่แพ้พนันแล้วกันคือพี่ปกติพี่ไม่ทำโฆษณาให้กับของที่หลอกลวงคนดูอยู่แล้วเข้าใจปะดังนั้นอ่ะไอสิ่งเนี้ยพิสูจน์แล้วว่าเมื่อกี้ทำแล้วเราเห็นผลจริงๆนะครับดังนั้นอย่าเชื่อเรา
ใช่ อืม อย่าเชื่อเราจนกว่าคุณจะได้ลองหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเราขายในออนไลน์
อือฮึ